สวัสดีครับ คุณอ้อมฮะแนะนำตัวฮะ
ค่ะอ้อมนารินมโนมูลนะคะอายุสามสิบสามปีค่ะเอ่อเป็นพนักงานโรงแรมค่ะ
โอเค
อืมเจอกันที่ไหนพบรักกันได้ยังไงฮะ
อ่าเจอกันที่อ่ามหาวิทยาลัยค่ะตอนรับน้องปีหนึ่ง
อ๋อ
ฮะกี่ปีมาแล้วอะ
สิบห้าปีค่ะ
สิบห้าปีรับน้องแล้วใครเหล่ใคร
ผมครับ
คุณเป็นรุ่นเดียวกับเขา
ใช่ครับ
รับราชการทำอาชีพอะไรคะ
ตำรวจครับ
รถไฟลิเกเรือเมล์ตำรวจ
รถรถไฟลิเกเรือเมล์ตำรวจคืออาชีพที่เจ้าชู้ที่เขาบอก
เออ อืมอาชีพต้องห้าม
เจ้าชู้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เฮ้ยไม่รู้
ไม่ ไม่รู้หรอก
ไม่เจ้าชู้ค่ะ
ยังไงครับทีม
ไม่เจ้าชู้เออ
ก็ ค่ะการันตีก็คือสิบห้าปีที่คบกันมาก็เขาไม่เคยนอกใจไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเลย
เออ
เขามีมือถือสองเครื่องเราอ่ะไม่รู้
เอาเหรอคะ
เออ
เออเขาแอบไว้ไง
เนี่ยเขาประสบความสำเร็จความเรื่องความรักกันได้เขาเพราะเขารู้ใจกันแบบนี้มึงอ่ะเป็นยังไงบ้าง แหม รู้ไปหมดว่าเขามีมือถือกี่เครื่องกี่เครื่องเป็นไงอะชีวิตรักเนี่ย
โอ๊ย อย่าให้พูดเอาแล้วพี่อ่ะ พี่ตอบพี่อ่ะยังไงพี่
เออคุยกันเงียบๆเอง เราไม่คุยเรื่องรักกันดีกว่า
เอ่อนิสัยของเขาที่เราชอบเนี่ย ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันไม่เกเรไม่ติดเพื่อน
เอางั้นโอเคเลย
ไม่ติดเกม
ติดเราไหมคะติดเรา
ติดเราค่ะ
เออ มีมีมีลูกแล้วยังฮะ
ยังค่ะ
ยังไม่มีเออ
คบกี่ นานกี่ปีถึงแต่งงาน
สิบปีค่ะแล้วก็แต่งงานกันมาห้าปีแล้วค่ะ
อ๋อเป็นกำลังใจให้
อ๋อ ฮะ
ค่ะ
ให้มีน้องไวๆนะคะอ่ะคบมาสิบห้าปีแล้วมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
เออ
ก็คือบอกเขาว่ารักเขานะครับ แล้วก็ขอขอให้อยู่แบบเนี้ย ไปไปตลอดครับ จนจะจากกันไปไปข้างหนึ่งอะครับ
เออ ค่ะอ้อมล่ะอ้อมล่ะ
อย่าหือกับเมียเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
ดุไหมเมีย
เออ
นี่ไง
ดุดุดุมาก
ดุดูทรงแล้วดุนะยิ้มยิ้มเงี้ยเออ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ทำให้แล้วก็ดูแลกันมาตลอดสิบห้าปี ค่ะก็คือก็ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไป
เอออ่ะโชว์หวานหน่อยหนึ่งสองสาม เออ
ขอบคุณครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะขอให้พี่น้องเร็วๆนะขอบคุณค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.